จับปลาน้ำตก อี พี สองนะ อี พี สองแล้วเราต้องหาปลาช่อนภูเขาให้ได้นะ
เมื่อเมื่อวานหาได้แล้วอ่ะ
ใช่เมื่อวานหาได้แล้ว แต่วันนี้วันถ่ายคลิปต้องหาให้เจอนะ วันนี้เรารวมพลกันประมาณเจ็ดคนนะ เพื่อหาปลาช่อนภูเขา
หายเฉย
แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครเจอนะ หุยตัวอะไรอยู่ในนั้นอะกุ้งวะกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้งสองตัว ได้ไหมได้ไหมครับได้ไหมครับ
ปู
พี่กุญแจเจอแล้วหนึ่งตัว กุ้งภูเขาเหรอเฮ้ยกุ้งธรรมดาเหรอ
กุ้งอะไรเนี่ย
น่าจะกุ้งธรรมดานะยังไม่ใช่กุ้งภูเขานะ
ก้อนหิน
เจอแล้วเหรอ พี่ปุ้มเจอปู
โอ้ปูนะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน
เจอยังลูก
ไล่ไปแล้ว
แล้วแล้ว
ไหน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 
เอาหายไปเลย
ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ใหญ่แม่จะใหญ่อยู่
น่าจะใหญ่อยู่อาสรุปเจอหรือไม่เจอเนี่ยน่าจะ
จ้า
เจอเหรอเดี๋ยวให้พี่แจกันช่วยหานะ
นี่ไงนี่ไงแม่เจอ
ตัวอะไร
ตัวปู
เฮ้ยปูอยู่บนบกเลยเหรอ
ปู อยู่บนบกเลยเนี่ย
โอ้ยแม่เจอ
ก้อนหินอ่าน้องปื้ปื้มมาใส่
ไหน โอ้ปู
เย่ ปลาช่อนยังไม่เจอนะ วันนี้เรายังไม่มีใครได้ปลาเลย
มันไม่กัดแม่ ตัวใหญ่ก็ไม่กัด
นี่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 โอเค
เราทดสอบดูแม่ดูมันไม่กัดเลย
นี่เอาใส่นี่เลยลูก อุ้ย
นี่ปลาตัวแรกแล้วปลาตัวแรกแล้ว
เอากิน
โอ้ยปลาช่อนเหรอช่อนอะไรอ่ะช่อนธรรมดา โอ้ยเจอกันที่ไหนอุ้ยเหมือนปลาดุกวะ
นี่ ปลาดุกอันนี้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เขาเรียกที่นี่เขาเรียกว่าปลาลำพันนะ
ปลาลำพันปื้มได้ปลาแล้ว
เราก็ไม่แน่ใจนะว่าปลาดุกหรือเปล่ามันคล้ายๆนะมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคนละสปีชีส์เดียวกันอาจจะคนละสายพันธุ์แต่ตัวเล็กมาก ตัวดำๆอุ้ย ใส่เลยใส่เลยใส่น้ำด้วย
น้องโปรดมาแล้วปลาดุก
ไปเพิ่มได้ปลาตัวแรกแล้วนะ
ว้า
โอ้ยนี่ปลาช่อน
ว เยอะมากอ่ะ
แล้วก็ปูนี่ปลาช่อนปลาช่อน
ทำไมถึงปูเยอะจัง
อ่า
ปลาช่อนภูเขาหรือเปล่าเนี่ย
ปูเยอะมากอ่ะ
ใช่ โอ้อันนี้เครื่องมือพิเศษเลยอุ้ยตัวใหญ่
อันนี้
ไหนเลย
เครื่องมือสอยมังคุด
เครื่องมือสอยมังคุดจับปลาเก่งซะด้วยจับปลาดีซะด้วย
ไหนเลย ไหนเลย ปลากลางเลย
อืมช่อนภูเขา
ปลาช่อนภูเขา
ได้ไหมเดียว
โอเคไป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  ตากล้องมีคนเดียวครับมีคนจับปลาเป็นสิบเลย ตามไม่ทันเลยอะทุกคน
ได้บัว
ไหนอุ้ยได้แมลง
สองตัวเลย
สองตัวเลย
อะไรอะไร
นะ น้องแจเก่งได้แมลงปลาช่อน
โอ้ยค่ะ
โอ้โหพี่กามใหญ่ด้วยพี่ปื้มพี่ปื้มเจอเหรอ
ใช่มันอยู่ในขอนไม้
อยู่ในขอนไม้ไปไปไป
ไม่ปุ๊บจับเลยค่ะ
สุดยอดครับ
นั่นนั่นนั่น
นี่นี่
ปูกล้ามใหญ่ยังใหญ่เลย
โอ้ยเอากล้ามใหญ่มากพี่ปื้มรับดิปื้มรับ
ไม่เอาเอาเลยเอาเลย
เอาเอา
เขี่ยขึ้นมา
หนีบไปหมดเนี่ย
ไม่หนีไม่หนีไม่หนี
ไม่หนีบนะ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้วอ้าวโอ้ย
เอาเลย ปูใหญ่
กล้ามอย่างใหญ่
ได้ปลา
ได้ปลาอีกแล้วปลาช่อนอีกแล้ว
นี่นี่มานี่ อ่อนไม่ได้ไม่ได้วิ่งไม่ว่างอ่ะนั้นแต่เก่งลูกไปเอาปลาไอ้กุ้งแถวพอเนาะ
ไม่เอา
โอ้ยกุ้งได้กุ้งอีกแล้วเฮ้ยกุ้งตัวนี้กล้ามใหญ่อ่ะ
มันนี่ เฮ้ย
ปูปูปู
ท
เอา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 โอเค
เดี๋ยวไปใส่ในขวดเร็วได้
ช่วยกัน เออมาเรียกตาม
โอ้ยออกจริงๆด้วย
เฮ้ยมีปลาด้วย
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่ใช่งู ไม่ใช่งูปลาปลา ปลา เอาเอาเอาขอนั้นขึ้นกันไว้กันไว้ทั้ง
เฮ้ย
กันไว้ให้ทุกทางเลย
ปลาหลอดไปแล้ว
ไปแล้ว
นี่
ปูปูปู
ปูเขาเอาปลาตัวนั้นอยู่
ปูปูตัวใหญ่
วิธีธรรมชาติ
อ๋อปูกล้ามใหญ่นี่พี่ปื้มปูกล้ามใหญ่ที่เราเจอเมื่อกี้
ปูปูปู
จับเลยโอ้
เอ้าเข้าแล้
เข้า
ว้าวพี่ปื้มไหนดูหน่อย
ว
ตัวเดิมที่มันเข้าไปอ่ะ
อ๋อโอ้โหเราได้เยอะเลยนะทุก
นี่ไง
นี่นู้นปูอีกสองตัว
คน
หยุดกันหยุดหยุด
น้องโปได้ปูเหรอจับกับใครอ่ะ
มาดูความสุขความสุขคนแล้ว
น้องโปได้ปู สุดยอด นี่นะครับเป็นครั้งแรกครั้งแรกๆเลยที่น้องโปจะลุยลุยซะเองเลย ไหนใครเจองู ปูเหรอ
ยังใหญ่
เฮ้ยอันนี้โอ้โหสถิติตัววันนี้เลยวะเนี่ยใหญ่เท่านี้เลยอ่ะ
น่าจับอ่ะ
นี่ก้อนนี้คิดว่าจะมีปลาซ่อนอยู่นะกับกุ้ง ค่อยๆเปิดนะอึ๊บ
กุ้ง อย่างเดียวเลย
กุ้งด้วยปูด้วย กุ้งไปไหนแล้วปูอยู่นี่ปูกล้ามสีด้วย ได้ไหม ปูไม่ได้ เอาไม้ออกก่อน
อุ้ยนี่ไงนี่
กุ้งกุ้งตัวใหญ่ใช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 ่เฮ้ยเข้าหินก้อนนั้นละ เปิดนะ
อืม
นี่นี่นี่กุ้งอยู่นี่ อุ้ยไปไหนแล้ว มองไม่เห็น สะท้อนแสง ก้อนนี้ให้ก่อนนะ
อยากไปเล่นน้ำแล้ว
ไปดีกว่า
ไป
ไป
ไปเล่นน้ำ
เราไปเล่นน้ำกันดีกว่า ได้ปลาเยอะละเดี๋ยวไปดูปลาตอนหลังด้วย นี่นะครับทุกคนเล่นน้ำแล้ว <laughs> ตรงนี้ก็มีน้ำให้เล่นนะทุกคนอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะ
แค่นี้ก็จับหัว
<laughs> อ่ามีผู้ปกครองดูแลใกล้ๆนะ ห้ามมาเล่นเองโดยเด็ดขาดนะครับเล่นน้ำ นี่เรามากับ คนที่อยู่ท้องที่นี้เลยเพื่อความปลอดภัยนะว่าตรงไหนอาจจะลึกได้อาจจะจมได้ นี่คือปลาและปูและกุ้งที่เราจับได้ทั้งหมดวันนี้นะครับ นี่กุ้งภูเขาจะเป็นกุ้งที่มีกล้ามแบบนี้นะ ถ้าตัวใหญ่เต็มที่กล้ามจะใหญ่กว่านี้อีกนะ แล้วก็นี่ปลาช่อนภูเขาเราจะเห็นว่าปากเขาจะดูเล็กๆเนาะ กว่าปากปลาช่อนทั่วๆไปตามเขาเรียกว่าปลาช่อนนาจะปากใหญ่กว่านี้เยอะเลย แล้วก็นี่ปูเขาเรียกว่าปูอะไรครับพี่กุญแจ
ปูปู
ปูหินไหม
ใช่
นี่นะครับตัวนี้มีสีที่แปลกมาก แล้วก็นี่นะครับเป็นตัวลายๆ ตัวเขาจะไม่ใหญ่นะกล้ามก็ไม่ค่อยใหญ่ จะใหญ่มากก็ ต้องตัวโตเต็มที่เลยกล้ามจะออกสีขาวๆนี่นี่นี่
มันโต มัน มันโตแค่นี้แหละ
ใช่ไหมนี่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 ถ้ากล้ามมีสีก็จะมีสี สีออกขาวๆลายๆ
ใช่ แค่นั้นแหละ
แบบนี้นะนี่ขาวๆลายๆแบบนี้โอเค ตอนนี้ก็พี่ปลื้มก็เล่นน้ำอยู่ตรงนู้นละเดี๋ยวเราปล่อยปลากันก่อน ปลาและกุ้งเททีเดียวเลยไหมตรงนี้เลยไหม อ่ะให้พี่กุญแจเป็นคนเทละกันคนที่จับปลาได้มากที่สุดนู่นปลาช่อนภูเขาไปแล้วครับตัวใหญ่
นอนอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ
นอนอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาค่อยไปแล้วไปแล้ว เข้าไปซ่อนก้อนหินตามเดิม เอาเทเลยครับ เทเลยนะขอเทเลยนะ
เอาเลย
นี่ เราเรียนรู้ดูเสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับตัวเล็กตัวน้อย
หมดแล้ว
นี่ตัวสุดท้ายปลาช่อน ที่จับได้ยากมากๆโอเคอาจับปลา อี พี สองเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่ปลื้มเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ